ก่อนนี้เพื่อนๆไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าทำไมดูมันไม่ค่อยชัดอ่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้เอ่อ เกี่ยวหญ้าแถวนี้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้เก็บกินถ่ายคลิป เดี๋ยวพี่มืนถามหาว่ากินคนเดียวอีก เดี๋ยวให้พี่มืนหน่อย <laughs> สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมอะไรข้างหลัง ชมพูชมพูอยู่ข้างหลัง <laughs> ชมพูชมพูอยู่ข้างหลังเห็นไหม วันนี้จะมาเกี่ยวหญ้าต้อนรับน้องโบตันนะคะ น้องโบตัน น้องโบตันสุดสวยจะมาแล้ว เดี๋ยวจะไปเกี่ยวหญ้า รอน้องๆมานะคะ นี่ สุดยอด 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 อันนี้ดอกเรดิส ดอกขาวๆนี่เรดิส เออ เอาไว้ออกดอกก็สวย ไป ไปเกี่ยวหญ้ากัน ทำความสะอาด เตรียมพร้อม ลุย นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม โอ้ ยายก็จะมาตกแต่ง โอ้ ปีนี้หนูกินดอกไม้ยายหมดเลยเนี่ย แถวนี้ไม่มีดอกไม้เลยสักดอกเห็นไหม ไปหมดเลย จะเกี่ยวหญ้าแถวๆนี้ ดูสตรอเบอรี่ป่ามันเลื้อยขึ้นมาขึ้น มันขึ้นเต็มเลย ตำยงตำแย เดี๋ยวจะผูกเขาไม่ให้เขาล้ม ถ้าฝนตกมาล้มหมดเลยเพื่อนๆ อันนี้สีขาวนะคะ นี่สีขาว เดี๋ยวก็บาน นี่สีชมพูเข้ม โอ้โน่นโน่นอันโน่นหอมสุดๆเลยเนาะ อันนี้บานก่อนนี่ ที่ดอกใหญ่ๆนี่ ร่วงหมดแล้วนี่ยายจะผูกไม่ได้ผูกเลย โอ้โหสุดยอดเนาะเพื่อน นี่ไลแลก ไลแลกก็จะไปหมดแล้ว เร็วนี่อันนี้หอมมาก นี่ยายเอาเสามาจะ ผูกดอกไม้ เนี่ย สุดยอดของความหอมเลยอันนี้ เมื่อกี้ยายนั่งกินถ่ายคลิปตรงนี้ติดเสื้อเข้าไปในบ้าน โอ้โห หอมจนเวียนหัวเลย หอมเกิน ในน่าเสียดายมันอยู่ได้ไม่นานนะเพื่อนๆ แป๊บเดียวเขาก็ หอมแบบ บรรยายไม่ถูก ลงมาข้างล่างก็นี่ผีเสื้อดอกผีเสื้อก็ไม่ค่อยมีปีนี้ ตรงนี้ก็โบตัน นี่ ดูอันนี้น่าเสียดาย นี่ นี่ดอกผีเสื้อ โอ้ นู่นตรงนู้น โอ้โห ตรงนี้มันโดนแดดหรือเจอแดดหรือว่าอะไร โอ้โห เพื่อนๆ นี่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  นี่บานแล้ว โอ้โห ตรงนี้มาบานก่อนเพื่อนได้ยังไงเนี่ย นี่ อุ้ย สวยสวยสวยก่อนนี่ ยังไม่เยอะ เพิ่งปลูก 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 โอ้ยเพื่อนๆ สวยอ่ะ สวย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  นู่นนะนู่นอีก โอ้ย นี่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  โอ้ยมันบานแล้ว พุ่มเล็กๆเอง ดูเพื่อนๆเลย พุ่มเล็กๆ อื้อหือ สุดยอดนะ สุดยอดจริงๆเลยเพื่อนๆเลย อื้อหือ ดีนะ อากาศมันไม่ค่อยร้อน นี่แถวนี้ก็ ผีเสื้อ ดอกผีเสื้อ นี่ยายจะมาเกี่ยว นั่นอันนั้นอันแรกมันบานหมดแล้ว นะ องุ่น ไป เนี่ยตรงนี้แฟนยายตัดไอ้ดอกสีเหลืองๆที่เหมือนรั้วนะ รั้วโดยยายก็ต้องได้ได้ตกแต่งแล้วเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยแต่ก่อนเป็นพุ่มใหญ่ แฟนยายตัดลงดูมันขึ้นมาใหม่นี่ ขึ้นมาใหม่เพียบเลย นะ ปีหน้าแหละถึงจะออกดอก ส่วนอันนี้เป็นกุหลาบป่าที่ยายเก็บเมล็ดมันไปทำชาไปทำเซรั่ม ไปลุยงานกัน ลุย โอ้ยหอมตลบอบอวนไปหมดเนี่ย ส่วนอันนี้ดอกมะลินี่ คล้ายๆมะลิ มีมะลิซ้อนกับไม่ซ้อน อันนี้ไม่ซ้อน ซ้อนอยู่ข้างล่าง ตำแย่เพื่อน ตำแย่ต้องถอน อันนี้ก็ ต้นไอ้นั่น ตั๊กแตนตั๊กแตน หญ้าตั๊กแตน เนี่ยตั๊กแตนขึ้นนี่นะขึ้นนี่ ขึ้นนี่ นะคะเพื่อนๆถ้าฝนไม่ตกก็โอเคอยู่นะถ้าฝนตกมามันจะหัก แต่ก็ต้องการฝนเหมือนกันแรงแรงนี่นะคะเดี๋ยวยายจะ มาผูก ตอนนี้ขอ ขอเออ ดูตรงโน้นที่ยังไม่เกี่ยวนะ ตรงนี้เกี่ยวนะนี่อันนี้ที่ว่ายายไม่ได้ผูก เขาล้ม เนาะ นี่ แถวนี้ เห็นไหมนี่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้แฟนยายตัดเสียได้เนี่ยไอ้ดอก ผีเสื้อเนาะ นี่ นะทำก่อนเด้อ นะคะเพื่อนๆยายได้แค่ผูกไว้ แถวๆนี้ นี่ดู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 ก่อนนี้เพื่อนๆไม่รู้ว่าชัดหรือเปล่าทำไมดูมันไม่ค่อยชัดอ่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้เอ่อ เกี่ยวหญ้าแถวนี้เนาะ เนี่ยแถวนี้เอาไว้วันหลัง นี่แถวนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะไปข้างหน้านี่ไง นี่ เนาะทิ้งทิ้งไว้แถวนี้แหละคนขนไปไม่ไหวเอาไว้ปกคลุม ต้นองุ่นแถวๆนี้เนาะนี่ ก็ได้ประมาณนี้แหละ นี่ตรงนี้ยายก็ผูกไว้แล้วจริงๆมันไม่ต้องผูกหรอกมันโรยหมดแล้วแต่ว่ามันมีกอหลังอยู่อีก เนี่ยมีพันข้างหลังอยู่อีกตรงนี้ มันยังไม่บานยายก็เลยผูกรวมกันไว้ นี่ เนาะ ไปทีนี้ก็จะไปข้างหน้าตรงนู้น ตรงนี้ยังไม่ผูกก่อน มันยัง มันยังตรงอยู่ นี่จะเอาตรงนี้ นะดูเอานี่ แถวนี้ยายก็มาขยายปลูกหมดแล้วนี่เห็นไหมนี่กอหนึ่ง ตรงนี้ก็นี่กอหนึ่งนี่ ตรงนี้ยังไม่ออก เนาะ เราไปตรงนู้น ตรงนี้ ล้มหมดเลยเดี๋ยวยายจะมาผูกแล้วนี่ มันทั้งนั้นเลยนี่ นี่ตรงนี้สวย ดู <laughs> ยายปลูก อันนี้อยู่ใต้ปลูกผิดเนาะมาอยู่ใต้ต้นอันนี้ ส่วนอันนั้นโน่นโดโดอยู่ จำได้ไหมแถวนี้ของยาย โอ้ยไม่มีเลย หายหมดเลย โอ้ น่าเสียดาย ดอกสุนัขหางสุนัขจิ้งจอก ไม่มีเลยเพื่อนๆ หนูกินหมด <laughs> นี่เหลืออยู่ตรงนี้ เห็นป่ะเนี่ย <laughs> นี่ ดูเอา <laughs> มาขึ้นเอง เวลารถแฟนยายผ่านไปผ่านมามันโดนมันสูงนะโน่นอีกอันหนึ่งโน่น <laughs> ดูดิ ดอกไม้ทั้งนั้นเลย แฟนยายไม่ตัด ปล่อยไว้ <laughs> บางคนเขาฉีด ฉีดยาฆ่านะให้มันตาย แฟนยายไม่เอา ปล่อยธรรมชาติไว้ ไป เออเนี่ยทำแถวๆนี้ก่อนนี่ เอาตัวนี้ นี่นะคะเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ ถ้าเราใช้เครื่องตัดก็ได้มันก็จะสวย แต่ว่าดอกไม้มันก็ไปหมดเนาะ แต่ปีนี้ไม่ค่อยมีดอกไม้หรอก แต่ว่าเนี่ยไอ้หญ้าตะกแตนเนี่ยก็เป็นดอกไม้เนาะ ก็เลยปล่อยมันไว้ ถ้าตัดมันก็จะสวยเนาะ ช่างเหอะ ไป ต่อไปก็ข้างหน้า แถวนี้ วันนี้เอาแค่แถวนี้พอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุย แถวๆเนี้ย นี่ เนาะ ลุยด้านนี้เสร็จก็ไปเข้าสวนถอนหญ้าอีก เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นเต็ม พอถอนหญ้าเสร็จแล้วก็กลับมาด้านนี้ ตกแต่งกิ่งองุ่นตกแต่งรั้ว <laughs> ขอแถวนี้ก่อนเด้อ นี่ สตรอเบอรี่ป่าสุกแล้วเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ป่า <laughs> นี่ อ่ะฮะ อ่ะฮะ นี่ สตรอเบอรี่ป่า อื้อหือ เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ ฝนมันไม่ตก ถ้าฝนตกไม่ได้กินหรอก ตัวถากกินหมดก่อน อืมนู่นด้านนู้น เยอะเลย ฝั่งนู้น ไม่ได้ไม่ได้เก็บกินถ่ายคลิป เดี๋ยวพี่หมื่นถามหาว่ากินคนเดียวอีก เดี๋ยวให้พี่หมื่นหน่อย <laughs> เดี๋ยวเขาจะหาว่ากินคนเดียว นี่เพื่อนๆหนึ่งทุ่มยี่สิบแล้วเห็นไหม เรียบร้อยแล้วแถวนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ หนึ่งทุ่มยี่สิบโอเคอยู่นะนี่ ไปทีนี้อยากจะเข้าสวนไปรดรดน้ำผักหน่อยนึง นะ นี่ เดี๋ยวเอาเอาไว้เนี่ยไปทิ้งแล้วก็รดน้ำผักนิดหน่อย นะ ไป พรุ่งนี้ก็มาลุยต่อด้านนี้นี่ด้านนี้ น่าเสียดายดอกไอ้นั่นอุ้ยเสียดายมากเลยดอกผีเสื้อนะเพื่อนๆน่าเสียดายเดี๋ยวปีหน้ายายเอาไหมเนี่ยจะมาโรยแถวๆนี้เลย ปีนี้ไม่มีเลย โอ้ยนี่นะยายขึ้นแล้วนี่โอ้เต็มเลย ไม่ได้รดน้ำเลยมาเดี๋ยวรดน้ำแถวนี้ก่อน เอาขยะไปทิ้ง ดูใบสตรอเบอรี่ยายเมื่อวานตั้งเยอะ เนาะ นี่ก็เอาไว้ให้เขาเป็นปุ๋ย นี่ไงดอกหญ้าที่ยายถ่าย ที่ยายถ่ายลงเฟซวันนั้นมีคนถามว่าดอกอะไร ดอกหญ้า จริงๆหญ้านี้รู้สึกว่ามันหญ้าอะไรนะที่เพื่อนๆนี่ที่ว่าถ้าเขาเห็น สี่ใบ แล้วมันจะโชคดีอะนะเนี่ย ยายไม่รู้จักไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เห็นไหมสวยไหม นี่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 เต็มเลยนี่ เห็นไหมล่ะเต็มเลยนี่ นะสวยนะนี่ โอ้ตรงนี้ยิ่งเยอะเลยนี่ เห็นไหม แล้วมันก็จะมีอีกชนิดหนึ่งใหญ่กว่านี้ดอกสีชมพูก็สวยนะ มันย้อนแสงเดี๋ยวไปเอาทางนู้นมานี่ดูสิ เห็นไหมนี่ อันนี้มันยังไม่บานเท่าไหร่นะมันยังตุ่มๆอยู่ แฟนยายเขาดูเขาก็บอกว่าเออเนาะแค่ดอกหญ้ามันก็สวยนะ เห็นไหม เอ้ยไม่ต้องดอกไม้อะไร ก็เรื่องจริงเนาะ สวยจะตาย มีคนบอกว่าโอ้รกจังไม่รกเด้อธรรมชาติเพื่อนๆธรรมชาติ ที่สวยงาม ไป คนมันชอบ ไม่เหมือนกันเนาะ ไปรดน้ำผักเฮ้ย อันนี้ไงเพื่อนๆเฮ้ย มาอยู่ใกล้ๆแถวนี้นี่ไง นี่ มันบานเนี่ยมันยังเพิ่งจะบานเพิ่งจะเห็นกำลังพูดถึงอยู่นี่ นี่นี่นี่ เห็นไหม แต่มันยังไม่บานเต็มที่นี่ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลย พุ่มใหญ่ อันนี้ก็หญ้านะคะนี่ มันก็เป็นดอกไม้ วัชพืช วัชพืช นะ นี่นะคะเพื่อนๆยายรดแค่จำเป็นจำเป็น นี่เดี๋ยวยายจะลองเอาหัวไชเท้า อันนี้ เอฟ ซี ส่งให้ยายที่เมืองไทย ยายเอามาด้วย เดี๋ยวยายจะมาลองปลูกตรงที่ตรงไหนที่แครอทมันไม่ขึ้นเนาะ จะแซมแซมดู เนาะ ปลูกก็กินเนี่ย โอ้ ยายเคยปลูกเนาะ โอ้ อยู่ อยู่ อยู่นี่นะ เมล็ดอยู่นี่ มันใหญ่เนาะ หัวไชเท้ากินไม่หมด ยายก็เลยไม่ค่อยได้ปลูก เออ มันคล้ายๆเรดิชนั่นแหละเนาะ เดี๋ยวยายจะขอแซมแซมนี่ แถวที่มัน แล้วก็เอาเมล็ดแตงกวาไป ตรงที่โดนตัวทากกินเนาะ ไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ นี่ สองทุ่มแล้ว คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ พรุ่งนี้จะมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ <laughs> วันนี้กินสตรอเบอรี่ป่าไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้กินสตรอเบอรี่ไม่ป่าเนาะ ลองชิมกันครั้งแรก เออ แต่ว่าอันนี้ดอกสีขาวเนาะ เนี่ยอันนี้ดอกสีชมพู ชมพู เดี๋ยวลองชิมดูว่ามันอร่อยไหม มันไม่มีแขนงอ่ะ เพื่อนๆดูดิ ยายจะขยายพันธุ์ยังไง ไม่มีแขนง เนาะ ไป เดี๋ยวขอไปปิดน้ำก่อน เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันไหนว่าง ยายจะมาถอนกระเทียมไปแถวหนึ่ง กระเทียมก็จะเอาไปดอง ไปทำกระเทียมดองเนาะ ตอนนี้มันยังอ่อนๆอยู่ เนาะ